ทุกคนน่าจะเคยเรียนในห้องฟิสิกส์ว่าวัตถุที่หนักกับวัตถุที่เบามันตกด้วยความเร็วเท่ากัน แต่เคยคิดไหมครับว่าจริงๆแล้วมันแปลกมากๆ ถ้าใครตั้งใจเรียนฟิสิกส์ก็น่าจะคุ้นเคยกับ2สมการนี้นะครับ สมการแรกคือสมการแรงโน้มถ่วงของนิวตันที่บอกว่าแรงของแรงโน้มถ่วงมันคือเท่าไหร่ สมการที่ 2 ก็คือกฎข้อ 2 ของนิวตันที่บอกว่าความเร่งมันเป็นเท่าไหร่ เหตุผลที่ทั้งวัตถุที่หนักและเบาตกด้วยความเร็วเท่ากันก็เพราะว่าตอนที่เราคำนวณความเร่งจากสมการนี้ ตอนที่เราคำนวณความเร่งตัว m 2ตัวนี้จะหารกันออกไป ซึ่งแปลว่าความเร่งตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมวล หรือคิดอีกแบบหนึ่งวัตถุที่หนักกว่าจะเร่งช้าลง แต่ว่าแรงโน้มถ่วงของมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่ากัน แต่คำถามที่หลายคนคิดไม่ถึงก็คือ แล้วทำไม m 2ตัวนี้ต้องเป็นตัวเดียวกัน ตัว m ตัวนี้คือสิ่งที่บอกว่าแรงโน้มถ่วงของวัตถุอันนั้นคือเท่าไหร่ และตัว m ตัวนี้คือสิ่งที่บอกว่าถ้าเราจะเร่งวัตถุอันนั้นมันต้องใช้แรงเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วตัว m 2ตัวนี้ไม่ต้องเป็นตัว m อันเดียวกันก็ได้ หลายคนน่าจะเคยเห็นกฎนี้ ซึ่งก็คือสมการที่คล้ายๆกับอันนี้เลย แต่เป็นของสนามไฟฟ้า ซึ่งในสมการนี้ตัว Q 2ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัว m แรงโน้มถ่วงคือแรงเดียวในจักรวาลที่ตัว m ที่ทำให้เกิดแรงกับตัว m ที่ทำให้เร่งมันคือตัวเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันแปลกมากๆ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมตัว m 2ตัวนี้ถึงต้องเป็นตัวเดียวกัน นักฟิสิกส์ก็เลยเกิดคำถามว่าแล้ว m 2ตัวนี้มันเท่ากันจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันแค่เกือบจะเท่ากัน นักฟิสิกส์ก็เลยได้ทำการทดลองโดยการวัดค่า2ค่านี้บนดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ผ่านการทดลองที่เราเรียกว่า microscope ซึ่งเขาได้ค้นพบว่าถ้าค่า m 2ตัวนี้ไม่เท่ากันจริงๆ ความแตกต่างระหว่างมันจะต้องอยู่ในระดับ 10 ยกกำลังลบ 15 หรือน้อยกว่า หรือคิดง่ายๆว่า m 2ตัวนี้เหมือนกันเป๊ะๆเท่าที่เราวัดได้ ในตัวอย่างนี้ผมใช้แค่สมการของนิวตันนะครับ แต่จริงๆแล้วหลักการเบื้องหลังทฤษฎีของไอน์สไตน์ the equivalence principle ก็ขึ้นอยู่กับการที่ m 2ตัวนี้มันเหมือนกัน สรุปว่าถ้าใครสามารถตอบคำถามนี้ได้ก็เตรียมรับรางวัลโนเบลได้เลยครับ